ใจ หัวใจ
ไม่แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะไอหัวใจที่มันเป็นกาแล็กซี่อ่ะ
หัวใจไปครับ จะมอบหัวใจมาให้ให้มา
มงลงยังคะมงลงยัง
อ๋อ อุ้ยแล้วดอกไม้คืออะไรอ่ะดอกไม้คืออะไร
โอ้ยดอกไม้มงกุฎดอกไม้ไหมคะมงกุฎมงกุฎดอกไม้
คืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ของขวัญของขวัญไหมคะ
คุณมาสเตอร์เจ้า
ท่านท่านโปรดประวานท่านโปรดประวาน
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกแปด ค่ะ ที่โซเชียลช่องของอาจารย์ฟูก หรือคุณฟูก ภูธดา พรพรหมฉัตร ช่างแต่งพระพักตร์ประจำพระองค์ ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้มีการไลฟ์สดการทำงานของอาจารย์ฟูก ซึ่งในไลฟ์สดนั้นก็มีพระองค์หญิงสิริวัณณวลีอยู่ด้วย โดยในระหว่างการไลฟ์ไปแต่งพระพักตร์ไป พระองค์หญิงได้พูดคุยอย่างเป็นกันเอง ทรงวางพระองค์อย่างสบายๆ เป็นครั้งแรกของการไลฟ์สด ซึ่งพระองค์หญิงทรงตื่นเต้นที่ได้เห็นของขวัญรูปร่างต่างๆ พร้อมทั้งระบุว่าพระองค์ไม่เคยได้เล่นโซเชียลสักเท่าไหร่ ซึ่งไม่ทรงรู้จักของขวัญต่างๆนั้นเลย พสกนิกรที่เข้ามาดูไลฟ์สดของอาจารย์ฟูก ต่างดีใจและปลื้มปิติ และพร้อมใจกันชื่นชมพระสิริโฉมของพระองค์หญิงกันอย่างมากมาย พร้อมกันนั้นก็ได้เปย์ของขวัญให้กับช่องของอาจารย์ฟูกกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย
โอ้ my god ทยีทยีทย
อยู่นี่เองีทยิทยิ
เวนเดย์ my god
ทยิ
เวนเดย์วันนี้เป็นมาใน
ของขวัญเต็มเลย
อุ้ยวันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ของขวัญเต็มเลยหัวใจหัวใจอุ้มใจไปค่ะอุ้มอุ้มใจ
ดังแน่เลยวันนี้
หัวใจ
ไม่แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะไอหัวใจที่มันเป็นกาแล็กซี่อ่ะ
หัวใจไปครับ จะมอบหัวใจมาให้ให้มา
มงลงยังคะมงลงยัง
อ๋อ อุ้ยแล้วดอกไม้คืออะไรอ่ะดอกไม้คืออะไร
โอ้ยดอกไม้มงกุฎดอกไม้ไหมคะมงกุฎมงกุฎดอกไม้
คืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ของขวัญของขวัญไหมคะ
คุณมาสเตอร์เจ้า
ท่านท่านโปรดประวานท่านโปรดประวาน ท่านโปรดประวาน
เออดี
ขอประวานหน่อยโอ้ยมงกุฎโอ้ยของขวัญ
อุ้ยนี่คืออะไร อ้าวฉันได้มอง
พี่อยู่ไหนเมื่อกี้
อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้ตอนซ้อมอยู่ข้างหลังเวที
งง
นางเร็ว
ถ้าเราสั่งว่าปลาวาฬเป็นยังไง
ไหน
กุ๊กกุ๊ก คืออันนี้นะคะเจ้าของร้านเดอะเลาค่ะโลกมีสองสาขานะคะ Embassy กับ Privilege นะคะ
นี่ปลาวาฬปลาวาฬไหมครับปลาวาฬไหมคะ
พี่กุ๊กไก่นะคะพี่กุ๊กไก่นะคะ
ฝากตัวด้วยนะ
สี่พันแล้วหมวกสวยนะคะ
โอ้ยตีบ้าน
อุ้ย เขาปักให้ไหมเขาปัก
ยางกลับไม่ทันเดี๋ยวค่อยส่งกลับไปใหม่เขาบอก
โห พีคมาก
ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนกันแหละ
เราแวะไปกินข้าวแป๊บนึง
เออเออเออมีข้าวเหรอ
มีข้าว
ภูมิภูมิหาข้าวเหรอ
ข้าวกล่องภูมิหาข้าวให้กิน
เราอยู่นี่
เราอยู่นี่ก่อน
อะไรนะ หยิบได้เลยค่ะหยิบสิคะ เหมาค่ะ
เดี๋ยวสักพักให้เสร็จงานก่อนค่ะเดี๋ยวเสร็จงานก่อน
ช่างภาพถ่ายยังช่างภาพถ่ายยัง
ยัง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 ไม่เสร็จเลยค่ะยัง เดี๋ยวเสร็จงานก่อนที่ใจเย็นๆ
หยิบไปเดี๋ยวกลับบ้านเนี้ยเดี๋ยวกลับบ้าน
กรุณาอย่าเพิ่งกลับบ้านดูแฟนโชว์ก่อนค่ะ
ดูโชว์ก่อนค่ะ
เปลี่ยนบาง
จริงๆมาบ่ายสองก็ดีนะ
ไหลตั้งเป็นระดีเพื่อเคิร์ด
ไปหนุนที่ร้านกันนะคะทุกคน
นี่บายบายไหมเหมือนแบบหน้าหมา
ว้าย เกียร่า
โห ห้าพันแล้ววะ
ไหนดูตรงไหนห้าพัน
ข้างบนข้างบนมุมขวาห้าเค
มีไหมคะ ห้าพันเหมือนกันห้าพัน
คือก็เล่นไม่เป็นไงดูก็ไม่เป็น มีแต่ไอจี เฟซก็เริ่มเลิกเล่นแล้ว
ได้ปลาวาฬกี่ตัวแล้ว
ได้เยอะ
ไอ้ตัวหนึ่ง
ประมาณหนึ่งตัว
และไอ้นี่คืออะไรแมวเยี่ยมคืออะไรแมว
นั่นคือยอดเยี่ยมสติ๊กเกอร์ไปคะเป็นสติ๊กเกอร์เลย
อุ้ยได้มงกุฎเหรอ
อุ้ยมงกุฎมงกุฎ
เออคืออะไรอ่ะว้า
ของขวัญไหม
ในขณะที่เพจดังหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวโดยระบุว่า ในไลฟ์ TikTok ของอาจารย์ฟูกภูวษาซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าส่วนพระองค์ของพระองค์หญิงในขณะที่อาจารย์ฟูกกำลังไลฟ์อยู่นั้นจู่ๆพระองค์หญิงก็เดินเข้ามาในไลฟ์เพื่อแต่งพระพักตร์เพราะวันนี้มีงานแฟชั่นโชว์คอลเลกชันใหม่ของแบรนด์สิริวัณณวรีทำให้คนดูในไลฟ์พุ่งไปถึงหลักหมื่นคนเลยทีเดียวชาวต๊อกต๊อกบอกว่าหน้าเหมือนพระองค์หญิงเลยพระองค์หญิงก็ตัดว่าก็องค์หญิงจ้าไม่เหมือนแต่ใช่เลยที่น่ารักก็คือพสกนิกรชาวต๊อกต๊อกเปของขวัญให้พระองค์หญิงกันกระหน่ำมากในไลฟ์ต๊อกต๊อกของอาจารย์ฟูกภูวษาทั้งนี้นอกจากคุณฟูกจะมีโอกาสได้ถวายงานแต่งพระพักตร์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์แล้วยังได้ถวายงานพระบรมวงศานุวงศ์องค์อื่นๆด้วยคุณฟูกยังเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าและรับงานแต่งหน้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็นดาราคนดังเซเลบหรือไฮโซเธอก็รับทำหน้าที่มาหมดแล้วนอกจากนี้ยังรับงานโฆษณาเดินแบบอีกด้วยรวมไปถึงงานถนัดอย่างเช่นการแต่งหน้าเจ้าสาวส่วนใครที่อยากติดตามพระฉายาลักษณ์เพื่อชื่นชมพระสิริโฉมของพระองค์หญิงสามารถไปติดตามกันได้ที่ช่องของอาจารย์ฟูกนะคะเราทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนี้ค่ะ